เจอกัน ได้ที่โรงเรียนพระนารายณ์ค่ะ ตั้งแต่ม.4
สำหรับเธอคนนี้เจอกันครั้งแรกก็ ปิ๊งเลย สิ่งที่ประทับใจแล้วก็ทำให้เราอยู่ด้วยกันมาก็คือ การเป็นตัวของตัวเอง นะครับเราปรับกันเข้าหากันตลอดพูดคุยกัน ในทุกๆเรื่องครับเธอก็เป็นคนห้าวๆครับเจอกันตอนแรก เหมือนสาวทอมคนหนึ่ง
ฉันพูดไม่ เก่งเธอก็คงจะรับและรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใคร และเหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่หวานซึ้งหรือกินใจอย่างใครเขา เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป อยากให้รู้
ก็สำหรับอีก10 ปีข้างหน้าก็จะ คิดว่าเราอาจจะมีภาพครอบครัวเล็กๆอยากมี เบบีอยากมี แมวมีหมาที่รู้สึกว่า เรามีกันและกันแล้วก็อยู่ด้วยกันไม่ว่าจะสุขทุกข์หรือว่ามีปัญหาอะไรเราก็จะจับมือกันไปเรื่อยๆค่ะรักกันนะ
ก็ชีวิตครอบครัวก็ อยากมีบ้านหลังเล็กๆมี ลูกสัก2 คน3 คน แล้วก็ มีสัตว์เลี้ยงสักตัว2 ตัว ขอแค่ใช้ชีวิตในทุกๆวันให้มีความสุขกับคนที่เรารักครับ
มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป เช่นเดียวกับคำว่ารักหากพูดบ่อยๆครั้ง กลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนถึงไม่ค่อยได้พูดไป แต่ว่าข้าง ในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด อยากให้ only one love song for you
ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนทั้งสองคนนะคะ ก็เห็นรักกันมา นานแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้มาเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ก็ยินดีกับเพื่อนไอซ์ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนไอซ์กับคอมมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนามีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง มีหลานให้เล่นไวๆนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้น รับข้อเสีย ของคู่ชีวิตเราให้ได้ แล้วก็ค่อยๆช่วยกันแก้ปัญหา ถ้า วันไหนมันไม่ไหว พี่ก็จะบอกว่า พี่คอแห้ง นะพี่ก็จะบอกว่าให้น้องอ่ะหันกลับไปดูวันที่เรา รู้สึกดีต่อกัน แต่ถ้าวันไหนน้องๆอยากจะมองเห็นอนาคตก็ ให้มองไปด้วยกันอย่าต่างคนต่างมองโฟกัสจุดเดียวกัน รักทั้งคู่
แต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด อยากให้รู้
But my mama told me it's alright. You were dancing through the lightning strikes, sleepless in the onyx night. But now the sky is open light. Oh, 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 my Lord, never made no one like you before. You had to make your own sunshine. But now the sky is open light. Oh, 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 oh.